I stay out too late. Got nothing in my brain. That's what people say. Mm-mm. That's what people say. Mm-mm. I go on too many dates, but I can't make them stay. At least that's what people say. Mm-mm. That's what people say. Mm-mm. But I keep cruising. Can't stop. Won't stop moving. It's like I got this music in my mind saying it's gonna be alright. 'Cause the players gonna play, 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 and the haters gonna hate, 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 hate.
ออฟเขารอมึงอยู่คนเดียวเนี่ยจะตกเครื่องอยู่แล้ว
Gate number forty-one. Okay, thank you.
จะตกเครื่องแล้วแป๊บนึง
กูทำอะไรอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยจะไม่ทันอยู่แล้วยังอะไร เป็นอะไรออฟเอาดีๆดิ
รักแร้ขาว
ขาวเหรอเอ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 อขาวไว้ขาว เออเออดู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 เอาไม่เลิก ไม่เลิก ดูแล้วแหละว่าขาวพอได้แล้วมั้ง
นี่การรอคิวดูคิว
ไม่เลิก
รอคิวอยู่ รอคิวเนี่ย
ขอคุณตั้งด้วยตั้งด้วย เนี่ยเหรอฟรีแม็กซิมฟรีแม็กซิมอรพันธ์ดาสิริวัฒนกุล
รอคิวรอ
รอคิว
ข่าวไหม
ข่าวมาก
คัพเค้กรักแร้ขาวไร้กลิ่น
บายลิลิลิทเบบี้
ทำไมหน้าต้องมา
Please put